ผักหอมชิมมี่เพิ่นเอามาแต่โรงเรียนหมู่บ้านพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นว่าเพิ่นปลูกอยู่โรงเรียน เพิ่นก็เลยเอามาให้แม่อยู่เนาะทางวัดโคกประวายก็ มี ผ้าป่ามาจาก ใช่เฮ้ย
โทน
จากยโสเนาะ ปรับมักซิบแล้วติ
อืม อ๋อ
<laughs> ตลอดได้พอเสียบตลอดได้เอาคลิปตัก เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดคลิปเปิดภาพออกมากะ ทางใหญ่เพิ่นไปตลาด เช้าพี่น้องเนาะตลาดอัน นี่แหละ บ้านเฮานี่แหละเนาะ มื้อวันคานมีตลาดนัดเป็นเพี้ยพี่น้อง ไปซื้ออันข้าวเปียกให้ซิมี่เนาะก็เลยไปซื้อเครื่องในมาต้มพี่น้องเนาะผมมีแนวอยู่แนวกินเด้ มีแต่อันปอดกับใส่เนาะ ทางใหญ่เพิ่นซื้อมาต้ม จะได้กินนี่แหละตอนเช้ามื้อนี้พี่น้องเนาะ กับทักทายสบายดี ตอนชีสวยๆแน่แหละพี่น้องเนาะ ชิมี่ก็ไปห้องทำเฮียนแล้วเนาะ หลังจากที่กินต้มพอไปซื้อข้าวเปียกให้เนาะ ก็เลยมากินตอนนี้ก็สวยเติบแล้วพี่น้องเนาะเป็นเวลา19 โมงเลยได้พี่น้องเนาะแต่ทางเฮาก็ยังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เนาะ ยังบ่ทันแล้วเทื่อพี่น้องเนาะเอ้าเดี๋ยวเฮามากะเกียม เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนพี่น้องเอ้ย ได้นี่แหละนะกินมื้อนี้เนาะอยู่ทางครัวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ หลังจากเมื่อวานไปทางห้านแม่น้องเชอพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปรับรถใหม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาแต่เว้นเมื่อวานนี่เนาะ ดินทันได้มาซ้ำทันได้มาแต่เฮียนซ้ำเนาะก็เลยมาก่อนเพิ่น เอามาตั้งกล้องไว้ก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมาทางครัวเฮาคือเก่าเนาะ มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เฮ็ดกินช่วยหน่อยเนาะ เกลือต้มแล้วลูกเต้าสิไปห้องทำเฮียมน้องกิมกะ หากะมาแต่บ้านเฮือนปู่พี่น้องเนาะ ตั้งแต่อัน พอเอ้ยนี่มาเนาะพอเอ้ยนี่มาได้2-3 มื้อเลยแหละเนาะเพิ่นก็เลย บ่ได้เมื่อเนาะน้องนี่เพิ่นก็อยู่นอนน้ำพอ หากะเมื่อเมื่อคืน นอนน้ำแม่2-3 คืนพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อสวัสดีอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาพบมาพ้อกันอยู่ทางครัวมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะกำลังกาเกียมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ทางลุงใหญ่เพิ่นสิไป ตึกป่า ก็เลย กินถ่าเพิ่นเนาะตัดผมแล้วเด้อ ได้หรอบ่เฮ้ย
อืม
เอามาซอยซะ
ไม่ได้เซลนะ
เอ้า ถ้าจะมีบ่
เอา
เอาเห็ดไหมซะเดี๋ยวสิซอยถ่า
เจียวเจียวเจียวเลย
เพิ่นก็บ่ได้ไปตึกปลาหลายมื้อเด้อพี่น้องเนาะมีเวียกมีงานอยู่ทาง บ้านเฮาเนาะมีเฮือนดีแน่เมื่อวานนี่เนาะทางเฮือนดองแน่เฮือนบุญแน่ สามงาน มื้อนี้จักไว้ใดออกบ่เนาะออกป่าบ่มัน
ไปอยู่ไป
ไปกับว่าสีแล้วเฮ็ดอันนั่นแน่แล้วบ่
จังว่าโทรถามอยู่กินว่า
บ่ได้ไปสองสามมื้อแล้วเพิ่นก็ได้ หยุด มื้อนี้คือว่าได้ใดเนาะมื้อนี้ว่าสิออกอยู่ คันบ่ได้ไปก็ ซื้อกินแบบนี้แหละ เนาะหลังจากที่บ่ได้เคยไปตลาดนัดเหิงเติบเลยได้เนาะ มามื้อนี้ บ่ได้กินปลาไปตลาดนัด พอบ่มีแนวอยู่แนวกินก็บัดบ่มีก็พอกินอยู่ปลาก็เนาะบ่อยากก็ได้ พอแล้วแรงแล้วง่าย พอบ่ได้ซื้อหมู่ บ่ได้ไปสองมื้อสามมื้อ ไปตลาดนัดซ้ำมื้อเช้านี้มื้อวันอังคารวันอังคารกับวันพฤหัสเนาะสิมีตลาดนัดบ้านเฮานี่แหละเนาะ ทางไกลโรงเรียนพุ่นแหละ สิได้พักนะเห็น
สามมาแต่เฮียน
ฮะ
สามมาแต่เฮียนนะอ๋อ
ผักหอมชิมมี่เพิ่นเอามาแต่โรงเรียนหมู่บ้านพี่น้องเนาะเพิ่นว่าเพิ่นปลูกอยู่โรงเรียน เพิ่นก็เลยเอามาให้แม่ ใส่แจ่วพุ่นน่ะเอามาสองเทื่อได้ มาเอามาเมื่อวานนี่ ลืมมาออกจากถุงหากเอาออกมาแต่เช้านี่โอ้ย ลืมเพิ่นว่า เอามารุ่นก่อนนั่นก็เอาผักหอมแม่บอกว่าถ้าบ่มีหยังก็บ่ต้องเอามาว่ายันว่ามันเหี่ยวซื่อๆเฮาบ่ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหยังเนาะเพราะว่าอยู่ข้างเฮือนเฮาก็มี ของเอื้อครีมก็มี ผักหอมของแมงเตอร์ก็มี ปลูกผักหอมหลายอยู่พอได้ใส่แจ่วสิมียังเอามาจากโรงเรียนอีก บ่เปื่อยธรรมชาติต้มแต่โดนเติบเลยเด้นี่ ปอดเนาะเครื่องใน เสียงเซลอยู่ข้างนั้นเนาะเมื่อคืนนี่เป็น งานบุญเนาะ งานเพื่อนบุญก็มีเสียงตู้เสียงอย่างสนั่นอยู่พี่น้อยตอนนี้กำลังตักบาตรอยู่เนาะทางวัดโคกกวายก็ มี พระป่ามาจาก ไสเฮ้ย
โทน
จากยโสเนาะ เมื่อวานบ่ได้ไปซ้ำพี่น้องเอ้ย เป็นแต่ม่วนอยู่ได้เบิ่งเพิ่นนั่นลงคลิปลงเฟซเนาะ บ่ได้ไปทางบ้านเฮาก็มีเวียกมีงานหลาย ไปก็บ่ได้ไกลปานใดหรอกพี่น้องแต่ว่ามัน ทางบ้านเฮาก็ มีหลายอย่างเนาะ ทางตักบาตรก็ยังบ่ทันแล้วซ้ำเนาะคือว่าสวยเติบแล้วยังบ่แล้วอยู่ คิดว่าสิบ่ล่มได้มื้อนี้ เอ้า ล่มอีกแล้ว เมื่อวานนี่คือว่านั่นอยู่ ฮะ คือว่าบ่ได้ล่มปานใดเมื่อวานสิดอก วันนี้ก็เริ่มแล้วนี่นะ แต่เช้าพุ่นยังว่าบ่ได้เย็นปานใดเนาะ มาเย็นอีกเด้ ใส่ผักบัวซอยให้แหน่เด้อ ใส่ได้บ่ บ่ขมบ่ โอ้ เพี้ยบ่ แต่เก่ากินเพี้ยนี่สิกินลาบกินก้อยเนาะ กินน้ำต้ม ลมมาแล้วนะ ลมห่วยๆ เลย เดือน 1 เดือน 2 เข้ามาเลย ใกล้กับปีใหม่เข้ามาเลยพี่น้องเอ้ย เริ่มอากาศก็เปลี่ยนแปลงไปตลอด เป็นหวัดเป็นไอ ซอยให้เลยนี่ ซอยมาใส่เลย ใส่หม้อเลย เอาเขียงเนาะ ซอยใส่เขียงใส่คางซะ
ครับ
เออ มาขันมาช่างตัวนี้เช็ดสวยเลย
เออ หาไข่อยู่แล้ว
หาไข่คู่มื้อไก่กะหาบ่ไข่ โอ้ หยาบแท้ตัวนี้เลย เนาะ
ซอยไป
ซอยใส่อยู่ดอกหยาบจ้ะ
น่ะ เอาแล้ว
ได้แม่ไก่นะ
เบิ่ง เบิ่ง หาไข่อยู่ที่บ่ซะ เล่ากูไปนะ
มีบ่อนไข่
หนึ่งเฮ็ดให้ไข่มีอยู่
ซี่เบิ่งนะบ่นี่ คันได้ใส่แป้งนัวซำได้
เนาะ ใส่กับบนัวนี่เนาะ
คันได้ใส่ หาใส่แต่ต้มพุ่น
ใส่แต่ทอด
ฮ้อนอยู่นี่ก็หากระโปรงที่นี่เนาะ ลองเบิ่งซะแล้ว โอ้ย ใส่หลายแซ่บหลายคือเพิ่นว่าบ่
เอาไว้เอา
หลายแซ่บหลายก็เป็นนัวกับเปลืองคือหยังนี่ บ่เกินอาทิตย์ แกงหน่อไม้ย่างไว้
กระดูก
ชอบบ่ได้ตัวนี้ เป็นกระดูก มาเลย ยังนะ บ่ได้เมื่อนอนอันบ่ได้เมื่อหาปู่หลายมื้อเลย แต่ก็เมื่อเมื่อคืน
จ้า
คันเอ้ยนี่บ่เมื่อกับบ่เมื่อได้อเพิ่นกะเมื่อกว่ากับจริงก็นอนได้
แรงก็
เอ้ยนี่บ่มาบ่บ่เลย
ไม่รู้ไม่รู้
เย็นว่านอนน้ำพ่อเนาะทางน้องนี่เพิ่นก็นอนน้ำพ่อ นอนน้ำพ่อแล้วบัดแม่ว่าย่านว่าพ่อหันนี่แหละยันบ่มีผู้เบิ่งซอยกันสินะก็เลยบ่ได้มานอนเฮือนปู่ ซิมมึงนะบ่
มือทำบัว
อ่ะซิมจ้ะหยุดโลด
ทำไม
ต้มปรับมาซิบแล้วติ
อืมอ๋อ
<laughs> ตลอดได้พอเสียบตลอดได้เอาคลิปตักเนี่ยใช่พอมาเสียบเลยพอเลยตักจะถ้วยเนี่ยแจ่วจะเห็ดได้บ่
อืม
แมงไว้หมอยเนี่ยไอ้มาน้ำลังมาน้ำลังกินน้ำลัง
อินเตอร์ขึ้นน้ำแม่แล้วปะ
แต่เราบ่เห็นลงมาเลยมื้อนี้ทางจุกพี่น้องเนาะไปเด้อ
ไปแล้วไปแล้ว อืม
จะเห็นอยู่ไส
เห็นอยู่ตลาดนัดเขาเวตลาดนัด
เออปาเตอร์ขึ้นไปส่วนอยู่เพื่อนพุ่นพุ่นบ่ได้ลงมาเมื่อวานนี่ลงมาพี่
เออคือไง ไม่ฟ้าบอก
เฮ้ยนี่น้ำพื้นน่ะ
ตกพักเกิด
ฮะสมพักคือหลายอันเอาบ่วงมาแน่แนวกินพี่น้องเอ้ยสมพักหลายถั่วแท้อันนี้สมพักมันอยากสมแล้วเนาะเอามาจากเพื่อนปาเตอร์พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้
ไป
มาอันเฮาขันเมื่อวานนี้
คือเห็ดปะ
เป็นได้บ่นี่ได
ถูกพักเลย
อันนี้เฮาสมเนาะทางลุงใหญ่เพิ่นซื้อมาให้น้องชิมน้องชิมก็บ่กินซ้
ไม่ใช่
ชิมจะกินแล้วนี่
ำบ่กินไปแล้ว คิดว่าสิไปกิน
เมื่อกี้ที่เขาอยู่
จิ้วเขาอยู่
อยู่อันนั่นเพิ่นว่า
เอาน้ำออกมาเลยลูกเด้อ
ไปกินข้าวอยู่โรงเรียน ไปกินข้าวเปียกก่อนแต่เพิ่นบ่ได้ขายเนาะ
ซื้อเปียกมาให้
เลยซื้อข้าวเปียกพ่อเพิ่นไปซื้อข้าวเปียกมาให้อ่ะมามาบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมากินข้าวกินข้าวสวยๆน้ำกันยังไงเล็กบ่มีกระป๋องเฮาแหละหน่อยหนึ่งน่ะมาให้ไหม
ขายหมดแล้วแล้วก็ขาย
เฮาขอขายกัน10,000 5,000ก็เอา
เออ
เอาไปให้
มาขายให้ละบ่าว
<laughs> สิกินข้าว
เอาอันคืออันทางนั่นบัดแวนเงี้ยอันไก่เงี้ยเว
เออ
ตอดจับตอดไปคอง
มันว่าอันใช้อยู่
นี่กระป๋องเบียร์หน่อยหนึงเก็บมาเฮือนจากเฮือนแมงเชื่อเมื่อวานนี่บ่ได้พ่อโลดอกบ่ได้อันฮอดขีดดอก หายป้าไว้สิเอาใส่ถุงยางแดงอันนี้เลย
เอาร่วมกันก็ได้กับเล็กน่ะ
เล็กบ่มีบ่
เล็กก็มีมันร่วมกันก่อนก็ได้ นี่จ้ะ ลมห้างเขาลบตายได้ห้างได้เพ
ได้ห้างได้เพมีบ่
รบกวนคนกินข้าวแล้ว
<laughs> เป็นยังค่ะกำลังสิมาซื้อเล็กเนาะจักสิได้ พันแล้ว กิโลเท่าไหร่ก็
ของเบียร์นะ
ฟองเบียร์
ไม่ต้องขีดละเช้าของเบียร์โลเช้า
โลซาว2 ขีด2 ขีดเท่าไหร่บาท
4,000ละสาว
4,000 โอ้นั่น5,000เจ้า
บ่ฮอดอัน6 ขีด3 ขีด3 ขีดก็ได้6,000
โอ้เนาะบ่ได้พอดขนมมันนั่นซ้ำขอบใจ
ใจขอบใจ
เด้อ
ไปคือกัน
โอ้ไก่นี่เนาะเบิ่ง
บ่ได้พอฮอดไปเพียนบาทหนึงซ้ำน้องเอ้ย เนาะเอามามาบาดนี้มากินข้าวเฮาพี่น้องเอ้ย กินข้าว ตอนสวยเนาะ เป็นได้ไอ้ครีมพอปู บ่ได้ไข่บ่ได้หยังบ่ แล้วพอไปนั่นว่าเป็นไข่เป็นนาว มาเล็กแต่เช้าแท้เอ่ยเนาะบ้านไหนบ่ได้ถามเรามากิน คือว่าอันชื่อเล็กชื่อหยังแต่เช้าแต่เด็กแท้ มามาพี่น้องมา
ฉีกกินของ
เหนียวติ พวกซื้อแจ่วกับกังถ้วยหนึงอัน แจ้งแต่งไปเพื่อป้าได้บ่นี่
พ่อไปหาป้าปะ
นะโม
ไป มามาสักพี่น้องเอ้ยเนาะกินข้าวก่อนเดี๋ยวเราจบคลิปไปก่อนเนาะเดี๋ยวจังต่อคลิปอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำก่อนสวยเติบเลยเนาะ6 โมงแล้วเบิ่ง6 โมงก่อน โอ้9 โมงเลย เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำหลังจากกินข้าว กินน้ำอิ่มเรียบร้อยพี่น้องเนาะมาถามความรู้จาก FC พี่น้องเอ้ยทางเฮาเนาะ มีต้นมะม่วงที่เพิ่นตอนนี่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นต่อกิ่งต่อง่ายเด้เนาะกำลังเป็นดอกเป็นหมากซ้ำนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทาง เฮาเองเนาะคิดว่าอยากใส่ปุ๋ยปุ๋ยอิหยังปุ๋ยกะหัวคันไทย ปุ๋ยหมากให้เพิ่นหมากจับหมากหยังนี่นะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าทางลุงใหญ่ว่าย่านดอกมันหล่นเนาะขอความรู้จาก FC พอดีใส่บ่พี่น้องเอ้ยซ้ำนี่เนาะ หรือว่าต้องรอให้เป็นหมากก่อนหรือว่าจังใดเนาะกำลัง จักสิจับบ่จับได้พี่น้องเนาะยันว่าเพิ่นบ่จับว่าซั่นนะ ก็เลยคิดว่าสิอยากใส่ปุ๋ยให้เพิ่น กำลังซ้ำนี่พี่น้องเนาะต้น ที่เราซื้อมา ปีสองปีได้แหละเนาะ ตั้งแต่ถมเดินอันนี้มากำลังเปลี่ยนดอกนี่ประมาณนี้เลย เดี๋ยวมีอีกต้น อยู่ทางพี่เนาะกำลังยันว่าเพิ่นบ่จับว่าซั่นนะ กำลังเปลี่ยนประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ มีต้นใหญ่นะสองต้นก็ย่านว่าเพิ่น ล่นแต่ว่าน้ำหมอกก็หลายหลายได้พี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำหมอกหลายอยู่จักว่าสิจับอยู่จักแหละเนาะในใด ก็ล่นหลายซ้ำเนาะ น้ำหมอกตอนเช้าหลายหลาย หลังคาจนว่าเปียกว่าหัวลงมาได้พี่น้องเอ้ยตอนเช้าเนาะบรรยากาศตอนเช้าก็เย็นเย็นตอนเช้าตอนที่เฮาลุกมาแต่เช้านะพี่น้องเอ้ยเนาะ มันอยากหนาวเนาะอยากหนาวตอนเช้า แต่ตอนนี้ก็ธรรมดาอยู่เนาะบ่ได้ฮ้อนบ่ได้หนาวไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวมาพามาเบิ่งทางหลังบ้านครับพี่ มีอยู่สี่ต้นพี่น้องเอ้ยที่เป็นดอกเนาะ แต่ว่า บ่เป็นก็หลายต้นอยู่ มาทางหลังบ้านหลังเฮือนนะพี่บ้าน โอ้ยมะฮุงกินกับบ่มีแล้วปลาลุงเอ้ยเนาะมะฮุงสุกก็ได้ มีแต่ดิบปุ่นน่ะกำลังเฮิม โอ้อันนี้เป็นหมากคือเป็นไปซังอันนี้เนาะ มังมีนี่ แม่นบ่หมาก คำว่าแม่นหมากก็กายามได้ทองสิหล่นได้แท้ปานนี้เนาะ บ่แม่นหมากมันดอก ดอกดกเลยนะ พี่ ทางพี่เนาะต้นม่วงทางนี้ ต้นใหญ่แล้วเป็น หลายปีแล้วเนาะ แต่เพิ่นก็จับอยู่เนาะ ลูกดกอยู่ กำลังเป็นทางนี้เนาะ แต่ว่าต้นน้อยทางนั้นหากำลังสิเริ่มนะพี่น้องเนาะก็เลยบ่ฮู้ แต่ต้นนี้เคยเป็น หลายปีแล้วต้นใหญ่ตัวนี้เนาะต้นน้อยนี่ เป็น2 ปีนี้เนาะปีกาย แต่ว่ามันเป็นบ่ทันสุกพี่น้องเนาะมันจะแตกก่อนต้นนี้เนาะจักม่วงๆไปซะ กำลังสีเหลืองนะพี่น้องกำลังสีเหลืองแล้วแตกนะบ่สุกซ้ำเนาะ มามัดยังใส่นี่ โอ้ มัดเอาน้ำให้มดแดงกินใช่ปะ น้ำยังคือแดงแดง ทางใหญ่พี่น้องเนาะกะเกียมอยู่ว่าสิไปออกป่าเพิ่นก็ได้มื้อนี้ เอาพี่น้องก็พอประมาณนี้เนาะตอนนี้ก็สวยเติบแล้วเนาะ9 โมงกว่าๆได้แล้วพี่น้องเนาะกินข้าวกินน้ำเรียบร้อย เอาพบพ่อกันอีกคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะคลิปนี้ก็อยู่ทางเฮือนทางซ่านพี่น้องเลยเนาะบ่ได้ไปทางใดนะบางที่ก็พุ่นแหละสวยๆพุ่นแหละ ขึ้นเฮือนแม่สลินเนาะขึ้นหาอินเตอร์เอาลานคือเก่าพี่น้องเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ สบายดีปีใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกันอีกคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้ว สบายดี สบายดี